เบื้องหลังความสำเร็จของ Shopee ผู้นำตลาดอีคอมเมิร์ซแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
และนี่คือ Lucid Trader
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ Shopee นะคะเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่ง Shopee เนี่ยมีการซื้อขายออนไลน์ทั้งในส่วนของเสื้อผ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ Shopee กลายเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่ช่วยในการซื้อขายออนไลน์อย่างสะดวกสบาย รวมถึงตอบโจทย์ลูกค้าในยุคดิจิทัล วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเจ้าของ Shopee ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ และวิธีที่ทำให้ Shopee กลายเป็นผู้นำในตลาดนี้ได้ค่ะ จุดเริ่มต้นของ Shopee นะคะ Shopee ก่อตั้งขึ้นในปี 2015 โดยบริษัท Sea Group ซึ่งชื่อเดิมก็คือ Garena ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติสิงคโปร์ โดยเริ่มต้นเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่มีเป้าหมายในการตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไต้หวัน โดยมีความมุ่งมั่นนะคะที่จะสร้างแพลตฟอร์มที่ใช้งานได้ง่าย และสะดวกสำหรับทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย Shopee นะคะได้ออกแบบระบบที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถซื้อขายสินค้าต่างๆได้ง่ายขึ้น Shopee ได้เปิดตัวครั้งแรกในประเทศสิงคโปร์และขยายกิจการไปยังประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงไทย โดยการให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบแพลตฟอร์มที่ใช้งานได้ง่าย และมีความปลอดภัยสูง Shopee นะคะ เลยสามารถดึงดูดผู้ใช้งานได้จำนวนมาก จากทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขายในระยะเวลาอันรวดเร็ว การเปิดตัวแคมเปญต่างๆนะคะ เช่น Shopee 9.9 หรือว่า Super Shopping Day Shopee 11.11 Big Sale และ Shopee 12.12 Birthday Sale ยังเป็นการกระตุ้นให้ผู้บริโภคหันมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง และเพิ่มปริมาณการซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มนี้อย่างมาก เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าใครคือเจ้าของ Shopee Forrest Li นะคะ เป็นผู้ก่อตั้งและ CEO ของ Sea Group บริษัทแม่ของ Shopee ซึ่งตั้งอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ Forrest Li นะคะ ได้พัฒนาและสร้าง Shopee ขึ้น เพื่อตอบสนองต่อการเติบโตของตลาดอีคอมเมิร์ซในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเขาเนี่ยมีความเข้าใจเชิงลึกในตลาดอีคอมเมิร์ซและได้วางรากฐานให้ Shopee นะคะ พัฒนาและปรับตัวได้ในสภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขันที่สูง Forrest Li ค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาโทจาก Stanford University และเริ่มต้นอาชีพในแวดวงเทคโนโลยี Shopee นะคะได้ก่อตั้งขึ้นในปี 2015 ภายใต้การบริหารของ Forrest Li โดยเขานะคะ มุ่งเน้นการสร้างแพลตฟอร์มที่เข้าถึงได้ง่าย และสามารถใช้งานได้ในทุกอุปกรณ์มือถือ ซึ่งทำให้ Shopee เนี่ยกลายเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ในระยะเวลาไม่นาน กลยุทธ์นะคะที่ทำให้ Shopee เนี่ยประสบความสำเร็จในตลาดได้ ได้แก่ การใช้เทคโนโลยีที่มีความทันสมัย Shopee นะคะ มุ่งเน้นในการพัฒนาแอปพลิเคชันให้ใช้งานได้ง่าย และมีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งาน อย่างเช่นการมี Shopee Pay นะคะ ระบบชำระเงินที่สะดวกและปลอดภัย รวมถึงมีการใช้ AI เพื่อแนะนำสินค้าให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้งาน โปรโมชั่นและการตลาดที่สร้างสรรค์ Shopee นะคะมักจะจัดโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ ในช่วงวันที่ที่มีความสำคัญ เช่น 11.11 หรือ 12.12 การขยายตลาดอย่างรวดเร็ว Shopee นะคะไม่เพียงแต่เติบโตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ยังขยายไปยังตลาดที่กำลังเติบโตอื่นๆ เช่น บราซิล นอกจากนี้นะคะยังมีการทำตลาดเชิงรุก ซึ่งช่วยให้ Shopee เป็นที่รู้จักได้อย่างรวดเร็ว Forrest Li ค่ะ ได้มองเห็นโอกาสในการเติบโตในตลาดอีคอมเมิร์ซที่มีความต้องการสูง โดยเขาเชื่อว่าการให้บริการที่สะดวกสบายและตอบโจทย์ผู้ใช้งาน จะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ Shopee ยืนหยัดในระยะยาว ประเทศไทยของเรานะคะ ก็เป็นหนึ่งในตลาดหลักของ Shopee เช่นกัน ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยการเติบโตของ Shopee ในประเทศไทยนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากปัจจัยหลาย ๆ ด้าน อย่างเช่น ความสะดวกในการช้อปปิ้งออนไลน์ เนื่องจากประเทศไทยนะคะ มีอัตราการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต และสมาร์ทโฟนสูง ซึ่งทำให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์ม Shopee ได้ง่ายและสะดวกรวดเร็ว การสนับสนุนจากรัฐบาลและความร่วมมือกับพันธมิตร รัฐบาลไทยนะคะ ได้สนับสนุนธุรกิจอีคอมเมิร์ซผ่านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล และการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายออนไลน์ ซึ่งช่วยสร้างเสริมความมั่นใจให้กับผู้ใช้และผู้ขาย เรียกได้ว่านะคะ Shopee ภายใต้การบริหารของ Forrest Li เนี่ยนั้นเติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และกลายเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่มีความนิยมสูงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรียกได้ว่า Shopee ภายใต้การบริหารของ Forrest Li ได้มีการเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จบกันไปแล้วค่ะกับ Shopee หากทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดอยากให้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรก็สามารถพิมพ์บอกไว้ได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย